เอามา case study ครอบครัวกระผมมีอาชีพทำสวนผลไม้ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี โดยมีคุณพ่อจ้องและคุณแม่พยอมเกิดมงคลเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณพ่อและคุณแม่มีนิสัยที่โอบอ้อมอารีรักเพื่อนบ้าน รักครอบครัว แต่คุณพ่อชอบดื่มเหล้าเพื่อนฝูงเยอะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คุณพ่อนอกจากจะทำสวนแล้วยังมีอาชีพเสริมอีกด้วยคือ ขายประกันชีวิตนายหน้าค้าที่ดินช่างสร้างบ้าน ซ่อมรถและขายหวยใต้ดินด้วย ต่อมาคุณพ่อเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและช่วยเหลืองานพุทธศาสนาบ้างทำบุญบ้างตามแบบชาวพุทธ ปีพ.ศ. 2520คุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ 2520นะจ๊ะรถจักรยานยนต์ชนประสานงากัน เสียชีวิตอายุเพียง49ปี การชนกันครั้งนั้นตายทั้งหมด5คน โดยรถคันของคุณพ่อซ้อนกันมา3คน คุณพ่อเป็นผู้ขับขี่ เพื่อนของพ่อและลูกสาวซ้อนท้าย เหลือลูกสาวเพื่อนของคุณพ่อรอดตาย1คน ส่วนอีกคันหนึ่งซ้อนกันมา4คน โดยมีพ่อเป็นผู้ขับขี่แม่และลูกอีก2คนซ้อนท้าย เหลือลูกรอดตายเพียง1คน คุณแม่มีอาชีพทำสวนอย่างเดียวปี 2521 คุณแม่ล้มป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้สะดวกเดินไม่ได้เข้าห้องน้ำอาบน้ำเองไม่ได้ เป็นเวลานานถึง24ปี อยู่ในความดูแลของลูกๆระยะ10ปีหลังอยู่ในความดูแลของพี่สาวและพี่เขยและลูกสาว จนกระทั่งวันสุดท้ายของคุณแม่18 ธันวาคม 2545 คุณแม่ก็เสียชีวิตด้วยอาการสงบ และมีกระผมคอยรักษาใจของคุณแม่ให้ผ่องใส โดยนำเทปของพระเดชพระคุณหลวงปู่และพระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิดให้ฟังตลอดเวลา จนกระทั่ง3เฮือกสุดท้าย กระผมก็บอกให้แม่สัมมาอรหังตลอด พอจิตออกจากร่างกระผมก็มั่นใจมากว่าคุณแม่ไปอย่างผู้ชนะ และก็บอกคุณแม่ขอบารมีหลวงปู่ไปที่มหาธรรมกายเจดีย์ไปที่องค์พระของคุณแม่ที่ลูกได้สร้างไว้ให้ คุณแม่ไม่เคยไปวัดเลย เสียชีวิตอายุได้71ปี หนึ่งคุณพ่อต้องเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเช่นนั้นโดยวิบากกรรมใด ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน สองกระผมได้สร้างองค์พระและบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้คุณพ่อได้รับหรือไม่ สามก่อนเสียชีวิตคุณแม่ต้องมาป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์นานถึง24ปีโดยวิบากกรรมใด สี่การที่นำเงินไปให้คุณแม่อธิษฐานก่อนไปทำบุญ คุณแม่ได้บุญมากน้อยเท่าไหร่ ห้าสามเฮือกสุดท้ายของคุณแม่ไปด้วยจิตผ่องใสหรือไม่ ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน หกบุญที่ลูกๆได้กระทำคุณพ่อและคุณแม่ได้รับมากน้อยเท่าไหร่ เรามา ฟังเรื่องราวฝันในฝันกันนะจ๊ะ พ่อตายด้วยอุบัติเหตุ ตายไปได้7 วันก็วนเวียนไปยังครอบครัว แล้วก็กลับไปอยู่ที่ตรงที่ประสบอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลก แม้มีอาจินกรรมดื่มสุราและปาณาติบาตสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนื่องจากการทำสวน แต่ก็ได้ทำบุญ และก็ พอจะนึกถึงบุญได้เมื่อพญายมราชไต่ถาม และนึกถึงบุญออก ที่ได้ทำบุญก็คือกิจการงานส่วนรวม ช่วยงานวัดที่หมู่บ้านทอดกฐินพระป่าบ้างเป็นต้น ใจ ก็เริ่มผ่องใสมาได้หน่อยหนึ่ง หัวหน้าเขตก็เลยพาไปเกิดเป็นมนุษย์ ถูกพิพากษาให้ไปเกิดกลับมาเกิดใหม่ แต่มีกรรมสุรา ตอนนี้เกิดเป็นมนุษย์แล้วแต่ว่า ปัญญาอ่อน เพราะกรรมสุรา ยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้นะจ๊ะแต่ว่าปัญญาอ่อน พ่อมีวิบากกรรมคือในอดีต สองครอบครัว ก็คือครอบครัวของรถคนละคันนั่นแหละ สองครอบครัวนี้เคยเป็นเพื่อนบ้านกัน ปรากฏว่าครั้งหนึ่งมีขโมยเข้ามาในสวนที่ติดกัน คือทำเกษตรกรรมเป็นชาวสวน คุณพ่อก็ ตะโกน ให้ช่วยกันจับขโมยให้ได้ เพื่อนบ้านได้ยินเสียงตะโกนก็เลยมาช่วยกันจับ ขโมยมีอยู่สองคนก็รุมซ้อมกัน ตายหนึ่งพิการหนึ่ง ส่วนคุณแม่ ในชาตินั้นก็เป็นภรรยาคุณพ่อ ได้ยืนเชียร์ให้คุณพ่อกับเพื่อนบ้าน ให้ช่วยกันลุยขโมยทั้งสองจนตายและพิการ แล้วก็มีส่วนร่วมบ้างนิดหน่อย โดยเอาไม้เอาจอบเอาขวานช่วยกันทุบเหมือนกันนะ กรรมนั้นก็เลยมาทำให้คุณพ่อและอีกครอบครัวหนึ่งตายรวมกัน5 คน ส่วนคุณแม่ไม่ได้ทำให้ตายแค่เป็นกองเชียร์แล้วก็เอาเขามั่งนิดหน่อย แค่พิการน่ะก็เลยเป็นอัมพฤกษ์ ส่วนลูกที่ไม่ได้ช่วยลุมตีเพียงแต่ยืนดูเฉยๆก็เลยไม่ตายหมายถึงไอ้ที่รถชนกัน2 คัน
อ๋อครับ
เป็นครอบครัวนั้นชาตินี้นี่กรรมวิบากกรรมบุญกรรมหนุนนำมาเจอกันอีก ที่ไม่ตายกระเด็นกันไปคนละคนไง เข้าใจใช่ไหมจ๊ะไอ้เชียร์นี่แหละเลย มีเชื้อบาป
ครับ
ต้องมาเกิดเจอเหตุการณ์ที่อกสั่นขวัญแขวนอยู่ ตูมแต่ไม่ตาย
ครับ
แต่ก็ไม่ควรเจอใช่ไหม นี่แค่ยืนเชียร์ยืนดูหน่อยๆเชียร์หน่อยๆเพราะฉะนั้นก็เลยมาเจออุบัติเหตุได้มีประสบการณ์อุบัติเหตุด้วยเพราะชื่นชมยินดี บางขณะ ส่วนคุณแม่ตายแล้วก็ไปดาวดึงส์เลยเพราะใจผ่องใส นึกถึงบุญออก ที่ลูกคอยเป็นกัลยาณมิตรให้ แม้เป็นอัมพฤกษ์ก็รับทราบได้เป็นช่วงๆตอนนี้มีวิมานทองอยู่เฟส3บุญที่ลูกๆได้กระทำส่งไปให้แม่ก็ได้รับเพราะอยู่ในชั้นดาวดึงส์แต่พ่อในยางลงนะลูกนะเพราะกรรมสุรามันยังขวางอยู่ สติปัญญาอ่อนแต่ก็บุญที่ทำก็ทำไปเถอะจะช่วยลดหย่อนผ่อนโทษ หนักเป็นเบาไปเรื่อยๆแหละ เห็นไหมจ๊ะ ขโมยมาขโมย เจ้าของก็ป้องกัน มันยังมีผลเลย ปกป้องทรัพย์สิน แต่เอาก็ตาย นี่ก็เป็นเรื่อง case study โดยย่อ